อ่ะไปเบิ่งอีกหนึ่งเรื่องครับทางสวพมรนะครับได้นำโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบกับพี่น้องประชาชน ลงพื้นที่ไปเบิ่งปัญหาของพี่น้องในจังหวัดมุกดาหารครับ คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับนำโดยนายพมรเช่าสิริกุล รองประธานกรรมการคนที่ 3 พร้อมคณะเพิ่นได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดมุกดาหารครับที่อำเภอดงหลวง โดยมีนายไกรเอี่ยมจุรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร กล่าวต้อนรับพร้อมด้วยนายอำเภอดงหลวง ประชาสัมพันธ์จังหวัดผอ.สวทมุกดาหาร หน่วยงานระดับอำเภอ และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เข้าร่วมประชุม นายพมรเช่าสิริกุลครับเพิ่นได้รับฟังปัญหาข้อคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผ่านการนำเสนอของนายกเทศมนตรี และก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 6 แห่ง พร้อมทั้งข้อเสนอจากภาคประชาชน ส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค ระบบประปาในหมู่บ้าน เอกสารสิทธิ์ที่ดิน ราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำและก็ปัญหายาเสพติดในพื้นที่เป็นต้นครับ ทั้งนี้เองทางสมาชิกวุฒิสภาก็สิได้นำข้อมูลเพื่อดำเนินการด้านนิติบัญญัติของวุฒิสภาต่อไปครับ